Good morning, ladies and gentlemen. Today we will to present the product. The product is หมูยอหม่าล่า And first recommend our member. My member have สิทธิกรติแสง สิริยุพาแซ่ลี and me น้ำฝนแซ่เถา Purpose of making. Number one, to study consumer with the หมูยอหม่าล่า Number two, to study and develop on the unique taste of Chinese spicy and pork. Number three, to develop and add value to หมูยอหม่าล่า to be product and souvenir. Number four, to study the process of using pork to be processed into pork product by using local raw material for maximum benefits. Benefits of product contribute to the maintenance of mineral expectorant as well as helping to die parasites well. กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะ วันนี้จะมานำเสนอโครงการวิจัยหมูยอหม่าล่า โดยมีสมาชิกดังต่อไปนี้นะคะ ซ้ายมือของดิฉันนะคะ นายสิทธิกรติแสง ขวามือของดิฉันนะคะ นางสาวศิริวิภาแซ่ลี และดิฉันนางสาวน้ำฝนแซ่เถาค่ะ หมูยอเป็นผลิตภัณฑ์ไส้กรอกพื้นบ้านทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เนื้อสัมผัสอ่อนนุ่ม และกลิ่นรสเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภค ซึ่งเนื้อสัตว์จะถูกลดขนาดด้วยเครื่องบดและสับละเอียด อีกทั้งยังส่งผลดีต่อสุขภาพ เพราะมันอุดมด้วยอาหารและโปรตีน ช่วยในด้านการขับถ่ายและกำจัดสารพิษออกจากร่างกาย ดังนั้นคณะผู้จัดทำสาขาการท่องเที่ยว วิทยาลัยอาชีวศึกษาแม่สาย ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญดังกล่าว จึงได้จัดทำโครงการวิจัยหมูยอหม่าล่า เพื่อนำหมูและเครื่องเทศจีนมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์รับประทานได้ง่าย อีกทั้งยังนำวัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาใช้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
วัตถุประสงค์ของเรานะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้บริโภคที่มีต่อผลิตภัณฑ์หมูยอหม่าล่า สอง เพื่อศึกษาและพัฒนารสชาติของเครื่องเทศจีนและหมูให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สาม เพื่อพัฒนาและเพิ่มมูลค่าให้หมูยอหม่าล่าเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าและของฝาก สี่ เพื่อศึกษากระบวนการนำหมูยอมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์หมูยอหม่าล่า โดยนำวัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะจะมี เนื้อหมู ผงฟู น้ำแข็ง น้ำมัน น้ำตาลทราย น้ำมันพืช พริกหม่าล่า แป้งมันสำปะหลัง และพริกไทยดำค่ะ พริกไทยดำนะคะ จะช่วยกระตุ้นอนุมูลอิสระ รักษาและป้องกันโรคอัลไซเมอร์ในผู้สูงอายุ อีกทั้งยังช่วยกระตุ้นระบบประสาทและสร้างธาตุในร่างกายค่ะ วิธีการทำนะคะ เราจะนำหมูสับลงไปปั่นให้ละเอียดก่อน จากนั้นนำส่วนผสมทุกอย่างลงมาปั่นให้เข้ากัน ตัดใบตองเป็นสองแผ่นสองแผ่นต่อหนึ่งชิ้น นำหมูที่ปั่นเข้ากับส่วนผสมเรียบร้อยแล้ว ตักตามปริมาณที่พอเหมาะลงบนใบตองที่เราเตรียมไว้ จากนั้นห่อให้เรียบร้อยแล้วนำไปนึ่งค่ะ ใช้เวลาในการนึ่งประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาที คำแนะนำนะคะ ผลิตภัณฑ์หมูยอหม่าล่า สามารถเก็บรับประทานได้ สองถึงสาม สัปดาห์ โดยหากแช่ช่องฟรีซนะคะ สามารถเก็บรับประทานได้เป็นปีค่ะ แช่ในอุณหภูมิ ศูนย์ถึงสี่ องศาเซลเซียส รสชาติอาจเปลี่ยนไปบ้างค่ะ ราคาขายของเรานะคะ จะอยู่ที่ชิ้นละ สี่สิบเก้า บาท กำไรชิ้นละ สิบสาม บาท ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ จะอยู่ที่ สามพันหกร้อย บาท ครั้งที่หนึ่งผลิตได้ ห้าสิบ ชิ้น ขายได้ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ครั้งที่สองผลิตได้ ห้าสิบ ชิ้น ขายได้ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท รวมทั้งสิ้นนะคะ สี่พันเก้าร้อย บาท กำไร หนึ่งพันสามร้อย บาท สำหรับผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์หมูยอหม่าล่า ตั้งแต่ ห้า ชิ้นขึ้นไป ได้ราคาส่งทันทีค่ะ
กลุ่มเป้าหมายของเรานะครับ คือกลุ่มธุรกิจร้านอาหารลูกค้าทั่วไปและนักท่องเที่ยว สรุปผลของการวิจัยนะครับ ระดับความพึงพอใจของผู้บริโภคต่อผลิตภัณฑ์หมูยอหม่าล่า กลุ่มกลุ่มประชากรที่อาศัยอยู่ในเขตบ้านถ้ำและนักเรียนคณะครู วิทยาลัยอาชีวศึกษาแม่สาย ตำบลโป่งงาม อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย จำนวน หนึ่งร้อย คน โดยรวมความพึงพอใจของผู้บริโภคต่อหมูยอหม่าล่า x bar เท่ากับ สี่จุดหกหก เมื่อพิจารณาเป็นรายข้อเรียงลำดับค่าเฉลี่ยจากมากไปหาน้อย ข้อที่มีค่าเฉลี่ยมากที่สุดก็คือข้อ สี่ ผลิตภัณฑ์หมูยอหม่าล่าเหล่านั้นสามารถนำวัตถุดิบที่มีในท้องถิ่นมาเพิ่มมูลค่าได้ x bar เท่ากับ สี่จุดหกหก ทางผลิตภัณฑ์หมูยอหม่าล่าเหล่านั้นได้มีการลงทะเบียนผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปของกรมพัฒนาชุมชนอำเภอแม่สายประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้รับหนังสือรับรองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และทางผลิตภัณฑ์หมูยอหม่าล่าเหล่านั้นได้มีการจำหน่ายจริง ทางเพจ เฟซบุ๊ก หมูยอหม่าล่า และร้านค้าทั่วไป หรือติดต่อทางเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สอง เจ็ด ห้า สี่ ศูนย์ ห้า กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ